นะครับ ตอนนี้ก็ครับบังหวังก็จะให้ไรแดงนะครับ ให้อาหารปลาไรแดงนี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ มืดหน่อยนะครับ ก็จะให้ในทุกๆเช้านะครับสำหรับลูกปลานะครับ แล้วก็ หรือจะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็ดีนะครับ ก็จะให้ด้วยไรแดงนะครับ วันนี้จะเยอะหน่อย นี่ครับ นี่ครับดูว่า มาเต็มเลยนะครับ นี่ตัวนี้จะเป็นหูช้างเรดเทลนะครับ นี่ โอ้โหกินกันอย่างสนุกมาก นะครับ ดูขาดูครับ ทำให้ไรแดงนะครับ น้องปลาจะชอบมาก นี่ตัวนี้ก็จะเป็นไรแดงนะครับ นี่จะเป็นเล็กๆนะครับ ก็จะเป็น full red นะครับดูสังเกตน้องจะเข้ามาลุมนะครับเข้ามาลุมกันเลยนะ นี่ ไรแดงก็สามารถหาช้อนได้ทั่วไปนะครับ แต่ก็เดี๋ยวนี้ก็จะยากหน่อย
ใช่
นะครับ ช่วงนี้ก็จะหายากหน่อย บางคนก็เพาะไว้นะครับ เพาะไรแดงเอาไว้
แต่ของเราเป็นไรแดงธรรมชาติ
ตามแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับ